ฮะ นะคะนะคะ เห็นอะไรบ้างไหม ไม่เห็นบ้างไหม
ทันว่ะ
เห็นปะ
ต้องฝั่งซ้าย
ไหนดูดิไหนดูดิไหนดูดิ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรวะ เข้าไปแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ มีอะไรพูดได้อ๋อ เมื่อกี้เหมือนแบบว่า เขาบอกว่าลุงจะออกข้างหลังเราก็เลยวิ่งไปข้างหลังได้ เสียใจด้วย
เดี๋ยวนะแสดงว่าเขายังไม่มา ไม่มีคนอยู่
ต้องจ่ออะไรรู้
วันนี้มันเป็นรถนะ
รถอันนี้เป็นรถแต่เมื่อกี้เขาลงจากรถ
มันเป็นรถไม่เห็นอะไรเลย
ไม่มีเนาะ
ข้างในไม่มีอะไรเลย
เป็นรถจอด
เป็นรถจอดเฉยๆค่ะ
เป็นห้องแล้วจบแล้ว
พี่แบ๊วเอามือถือมา
ไม่รู้ งงเหมือนกัน
ไม่เห็นค่ะไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
พยายามที่จะทำหน้าที่ด้วยการ
แต่แล้วเมื่อกี้ใครเห็นลุงพลเข้าไปบ้างมีใครเห็นบ้างไหม
พี่ไม่เห็นเพราะว่าเมื่อกี้พี่จ่อเลยเพราะทันทีที่ประตูปิดอ่ะ
พี่ติเมื่อกี้เห็นลุงพลบ้างไหม
พี่จ่อกล้องไปเลยแต่ก็ไม่เห็น
เห็นสักเงาไหมไม่เห็นเงาเลยใช่ไหม
คือ ถ้ารถคันนู้นอ่ะไม่เห็น
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวขออนุญาตอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานนะคะ1ของจังหวัดปทุมธานีค่ะหลังจากที่วันนี้นะคะเราได้รับรายงานมาว่าทั้งลุงพลแล้วก็ป้าแต๋นนะคะจะถูกเชิญตัวมาที่จังหวัดปทุมธานีเพื่อเข้าสู่กระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์โดยถูกต้องของผู้เชี่ยวชาญซักถามนะคะก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการเข้าเครื่องจับเท็จนะคะในวันนี้เวลา 10 โมงค่ะก็น่าจะใช้เวลาคนละประมาณ3ชั่วโมงซึ่ง อย่างไรก็ตามนะคะเราก็ ยังไม่เห็นลุงพลกับป้าแต๋นนะคะแต่เมื่อสักครู่นี้เห็นของทางเจ้าที่ศูนย์กองพิสูจน์หลักฐานนะคะเข้าไปในพื้นที่แล้วนะคะ
ตลอดเลย ใช่ใช่
ซึ่งสำหรับคดีของน้องชมพู่นะคะก็ผ่านมาล่วงเลยกว่า 7 เดือนแล้วนะคะโดยทางด้านของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบตร.นะคะได้แถลงความคืบหน้าคดีครั้งล่าสุด ในการช่วงรับตำแหน่งนะคะในวันที่ 2 ตุลาคม 2563 ที่ผ่านมาค่ะว่าน้องชมพู่ไม่สามารถเดินขึ้นไปบนภูเขาเหล็กไฟได้ด้วยตัวเองด้วยเหตุผล 8 ประการนะคะที่ประกอบไปด้วยเส้นทางบนภูเหล็กไฟได้มี 4 เส้นทางค่ะและเส้นทางนั้นยากลำบากเกินกว่าที่ความสามารถของน้องชมพู่จะสามารถขึ้นไปคนเดียวได้แล้วก็พลังงานอาหารมื้อสุดท้ายที่น้องชมพู่รับประทานไปไม่เพียงพอต่อการเดินไปยังบนจุดที่น้องชมพู่พบศพน้องชมพู่นะคะเพราะว่าน้องรับประทานข้าวไข่เจียวเพียงแค่3คำกับน้ำส้ม1ขวดเท่านั้นค่ะ แล้วก็3นะคะประกอบกับชาวบ้านยืนยันว่าเด็ก3ขวบจะปีนป่ายขึ้นไปถึงเพียงชั้น2ของภูเหล็กไฟเท่านั้นแต่ว่าจุดที่น้องชมพู่นั้นอยู่สูงกว่ามากเกินไปค่ะ แล้วก็กรณีศึกษาการหลงป่านะคะก็บอกว่าระยะทางพลัดหลงไกลกว่า2ของน้องชมพู่2เท่านะคะแต่ชาวบ้านบ้านกกตูม ก็บอกว่าเส้นทางที่น้องชมพู่ขึ้นไปนั้นมันไกลเกินไปค่ะเด็กไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้นะคะ แล้วก็ทางแพทย์พิสูจน์ ยืนยันค่ะว่าพัฒนาการของเด็ก3ขวบนะคะไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไป ตรงบริเวณณจุดที่พบศพได้ค่ะแล้วก็7นะคะพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุค่ะที่ตรวจพบเส้นผมของน้องชมพู่36เส้นนะคะถูกตัดหรือถูกฉวนด้วยมีดค่ะเชื่อได้ว่าการกระทำของบุคคลอื่นนะคะเนื่องจากว่าน้องชมพู่ไม่สามารถเฉือนเองได้ค่ะแล้วก็ขณะเดียวกันนะคะทางด้านของพ่อแม่และคนใกล้ชิดของน้องรู้จักนิสัยส่วนตัวของน้องชมพู่ดีค่ะว่าเป็นคนที่กลัวที่สูงกลัวที่มืดนะคะกลัวป่ากลัวสุนัขกลัวสวนยางนะคะที่ผ่านมาเนี่ยน้องชมพู่ไม่เคยไปไหนเลยนะคะโดยที่ไม่มีพ่อแม่พาไปซึ่งนี่ก็เป็น8เหตุผลนะคะที่ทางด้านของทางเจ้าที่ตำรวจนั้นยืนยันว่าน้องชมพู่ไม่สามารถที่จะขึ้นไปบนภูเขาเหล็กไฟได้ด้วยตัวเองนะคะก็อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะคะที่เราเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน1ค่ะ ตอนนี้กำลังรอไม่แน่ใจว่าทางลุงพลกับป้าแตนนั้นเข้าไปด้านในหรือยังเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เห็นทางเจ้าหน้าที่นะคะเข้าไปข้างในแต่เรายังไม่เห็นลุงพลกับป้าแตนเลยซึ่งเดี๋ยวถ้าทันทีที่มีความเคลื่อนไหวนะคะเดี๋ยวเราจะมีการรายงานสดกลับไปให้คุณผู้ชมชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็อัปเดตนะคะตอนนี้ก็จะมีผู้สื่อข่าวหลายสำนักนะคะหลายทีมที่เกาะติดสถานการณ์อยู่นะคะกำลังรอความชัดเจนในหลายๆเรื่องนะคะหลายๆอย่างที่วันนี้ทางด้านของลุงพลกับป้าแตนเองก็ยินยอมที่จะมาเพื่อให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่นะคะ อีกสักทีเห็นไหม แต่เมื่อกี้ถ้าเดินเข้าไปอะเข้าไปประตูนั้นแต่ก็ไม่เห็นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ตอนนี้หลายๆคนนะคะก็อยากจะฟัง คำเปิดใจของลุงพลก่อนที่จะเข้าเครื่องจับเท็จนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้น่ะลุงพลเคยพูดไว้ว่าตัวเองนั้นยินยอมที่จะเข้าเครื่องจับเท็จนะคะเพราะว่ายืนยันในความบริสุทธิ์ใจของตัวเองนะคะแต่เราก็ต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่เห็นทางด้านของทั้งลุงพลแล้วก็ป้าแต๋นนะคะมีเพียงแค่ผู้สื่อข่าวแล้วก็เจ้าหน้าที่เท่านั้นนะคะที่อยู่ในพื้นที่ แล้วก็ตอนแรกเนี่ยเกิดเหตุการณ์ฉุกละหุกขึ้นนิดหน่อยเพราะเข้าใจว่าลุงพลกับป้าแต๋นนั้นเข้าไปในพื้นที่แล้วแต่ว่าเรายังไม่เห็นกับตานะคะแล้วก็ยังไม่มีใครที่จะ สามารถบันทึกภาพได้ก่อนหน้านี้นะคะ ก็เดี๋ยวถ้าหากว่าลุงพลกับป้าแต๋นพร้อมที่จะเปิดใจกับสื่อมวลชนหรือว่า เกิด มีการเข้ามาปรากฏตัวนะคะเดี๋ยวเราจะรายงานสดกลับไปให้คุณผู้ชมชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ